งานในค่ำคืนนี้กำลังสะท้อนว่า เราจะไม่หยุดแค่คำว่าสงสารและเอ็นดูเด็กกำพร้า แต่เราจะต้องเดินก้าวต่อไป คือการหยิบยื่นให้กับบรรดาบุคคลเหล่านั้น ถ้าถามว่าคนจำนวนไม่น้อยพี่น้องที่เคารพที่เอ็นดูที่สงสาร ที่รู้สึกเวทนาเมื่อได้ยินเรื่องราวเด็กกำพร้าเมื่อได้เห็นสภาพของบรรดาเด็กกำพร้าเหล่านั้น ร้อยทั้งร้อยก็ว่าได้ที่มีความรู้สึกเอ็นดูและสงสาร แต่เสียดายที่มันจบแค่คำว่าสงสารและก็ทิ้งกันไป โดยที่ไม่ใส่ใจในการที่จะเดินเข้าสู่ก้าวต่อไปที่บุคคลเหล่านั้นต้องการก็คือการหยิบยื่นและการให้ งานในค่ำคืนนี้ผมจึงถือว่าเป็นงานที่เต็มไปด้วยกับความบรอกัตเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ ใหญ่กว่าการสร้างศาสนสถานก็คือการสร้างบุคคลสร้างบุคคลที่ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้มีกรอบคำสั่งและมีนโยบายให้สร้าง